อยากทำประกัน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี ไม่มีความรู้เลย และก็ไม่รู้จักตัวแทนคนไหนด้วย แนะนำให้ฟังคลิปนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราอยากทำประกันเพราะอะไรหมายถึงว่าทำไมถึงอยากจะซื้อประกัน สมมติอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ต้องการค่ารักษาพยาบาลไหม อยากได้เป็นในส่วนของหากวันหนึ่งเราเกิดจากโรคนี้ไปมีมรดกทิ้งไว้ให้กับคนข้างหลังหรือเปล่า หรือสามอยากได้เป็นในส่วนของตัวประกันอุบัติเหตุ หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เบิกได้เคลมได้มีค่ารักษาพยาบาลให้ หรืออหากวันหนึ่งเกิดตัวเจอโรคร้ายแรง อย่างอาทิเช่น สมมตินะคะมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะ เรามีในส่วนของวงเงินค่ารักษาไว้ยามฉุกเฉิน และต่อมาก็คือเราอยากทำประกันเพื่อลดหย่อนภาษีไหม อยากเก็บออมเงินแบบไหน ต่อมานะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วว่าเราอยากทำแบบไหน เราก็มาดูเงินในกระเป๋าเราค่ะว่าที่จะเจียดออกมาในการซื้อประกันเนี่ยมีเท่าไหร่ ปีละเท่าไหร่ เดือนละเท่าใด วันละเท่าไหร่ หรือหกเดือนอยากจ่ายได้เท่าไหร่ หรือเมื่อเรารู้จุดประสงค์ของเราแล้วอะค่ะ ที่เหลือต่อไปก็คือเป็นการเลือกค่ะว่าเราจะไปช็อปหรือเราจะไปเลือกกับที่ไหนค่ะ ในเมื่อเรารู้แล้วนะว่า budget งบประมาณเราอะมีจ่ายให้กับประกันนะเท่าไหร่ ที่เหลือก็คือการเลือกบริษัทค่ะว่าเราจะเลือกทำประกันกับบริษัทไหน อันดับแรกถ้าแนะนำจากประสบการณ์ในการทำงานมาเอ่ออันดับแรกเลยให้ดูองค์กร องค์กรที่เอ่อมีความน่าเชื่อถือ สอง ในส่วนของการบริการ การร้องเรียนน้อยค่ะ และ สาม มีในส่วนของตัวสถานบริการอย่างเช่นศูนย์บริการหรือแอปพลิเคชันต่างๆ หรือเอ่อเป็นในส่วนของอะไรก็ตามที่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้หากอนาคตข้างหน้า ระบบที่แบบมันมีอยู่นะตอนเนี้ยมันเกิดมีปัญหาขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เขามีระบบรองรับให้เราค่ะ และต่อมาก็คือเราก็มาเลือกค่ะว่าในการที่เราพอเราเลือกได้แล้วว่าเราจะซื้อบริษัทไหนใช่ไหมคะ ต่อมาเราก็มาดูค่ะว่าการซื้อประกันอ่ะมันมีซื้อในลักษณะว่าผ่านตัวแทน ผ่านธนาคาร ผ่านในส่วนของอ่า telesales ก็คือ call center เนาะเราอยากได้แบบไหน แต่การซื้อประกันจริงๆเนี่ยถ้าแนะนำนะคะ ก็อยากแนะนำว่าถ้าเราไม่มั่นใจว่าอนาคตข้างหน้าเราจะสามารถดูแลกรมธรรม์ของเราได้ แนะนำว่าเลือกให้มีคนดูแลเราจะดีกว่าค่ะ และในส่วนของการที่จะเลือกว่าเป็นใคร ก็ถ้าแนะนำก็คือให้เลือกดูเหมือนเวลาเราเราจะคบแฟนสักคนหนึ่งอะหรือเรามีแฟนสักคนหนึ่งอะเราเจอครั้งแรกอะเรารู้สึกแบบเออประทับใจไหม เขาแนะนำเราดีไหม ในส่วนของมุมมองของเขากับมุมมองของเรามันตรงกันหรือเปล่า แล้วก็ที่มากกว่านั้นก็คือการซื้อประกันนะตอนนี้หากซื้อประกันกับตัวแทนนะคะ แนะนำว่าให้ดูในส่วนของใบอนุญาตตัวแทนด้วย เพราะอะไรหากอนาคตข้างหน้าเกิดมีปัญหาขึ้นมา เราคือมั่นใจแล้วว่าเอ้ยเราทำประกันกับคนที่เขาเป็นตัวแทนจริงๆอ่ะแล้วก็ในทุกๆครั้งของการจ่ายเบี้ยประกันจะต้องได้ใบเสร็จทุกครั้งด้วยค่ะ ซึ่งใบเสร็จตอนนี้เนี่ยก็คือสามารถออกเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ หรือออกเป็นเอกสารที่เป็นข้อมูลของบริษัทนั้นๆที่เราเลือกจ้ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกหากวันนี้ไม่มีปัญหาอนาคตมีปัญหาขึ้นมา หรือเกิดแจ็คพอตเจอกับคนที่ไม่ดีขึ้นมา จะได้ไม่ต้องมีปัญหา